นะครับเมื่อกี้ไปคุยบนเวทีมาแล้ว
ครับ
นะวันนี้ ผมก็อยากจะขอความรู้อีกมาถือถือว่ามาเที่ยวชมมาเที่ยวเชียงใหม่
ครับ
ซึ่งผมมาประจำอยู่แล้วแต่วันนี้พอดีมีงาน
อ่า
Pet Fair สองพันยี่สิบ
ครับผม
ก็เลยหมอช่วยผมหน่อย
ได้ครับ
เอานี่เลยเรื่องถนัดเรื่องงู
สายงูอยู่แล้วฮะ
สายงูนี่คืออะไร
อันนี้เป็น Mexican Black King ฮะ
มันมันเป็นยังไงไอ้ตัวนี้
มันจริงๆมันก็คืองู king snake นี่แหละแต่ด้วยความที่มันเป็นงูที่แบบมีเอกลักษณ์อันหนึ่งก็คือสีมันจะดำทั้งตัวเลย
มันมันดำมากมันมันมัน
ใช่ดำสนิท
มันมาจากเม็กซิกันจริงว่าเม็กซิโก
ใช่เป็นเม็กเป็นเม็กซิโกฮะเป็นเป็นชาวเม็กซิโก
ครับแล้วมันเสน่ห์ของมัน
ฮะ เสน่ห์ของมันก็
ในการที่คนเขาเลี้ยงคืออะไร
คืองูพวกนี้เป็นเป็นงูที่ค่อนข้างจะเลี้ยงง่ายครับ
เลี้ยงง่ายเหรอ
เลี้ยงง่ายจริงๆก็ เลี้ยงไม่ได้ยากเลยก็สัปดาห์หนึ่งให้หนูครั้งหนึ่งนะครับโดยตัวเขาเองเนี่ยเขาเป็นงูที่มีเอกลักษณ์เรื่องของสีไอ้
อ่า ครับ
Mexican Black King เนี่ยทุกคนจะรู้ดีเลยว่ามันเป็นงูที่
อืม
มันจะมีความเหลื่อมบนผิวหนังมันด้วยนะครับสีสันสีสันคือเป็นสีเดียวทั้งตัว
อ๋อ ไม่มีสีอื่น
ไม่มีสีอื่น
จะไม่มีใคร breed ไปแบบไอ้ไอ้ไอ้ snake ตัวนี้จะเป็นสีอื่นไม่
ไม่แน่ครับไม่แน่ไม่แน่
ไม่แน่ คนไทยเก่ง
ครับผม
แต่ได้ข่าวว่าไอ้ตัวนี้สามารถกินงูได้ด้วยเหรอ
ใช่งู
งูกินงู
คำว่า King Snake ฮะ
ฮะ
มันสามารถกินงูด้วยกันได้ด้วย
อ๋อมันร้ายนะเนี่ย
ครับผม อ่า
กินงูกันเลยทีเดียว
<laughs>
กินงูเลยแต่ไม่กินนิ้วคน
ไม่กินนิ้วคน
ไม่กินนะเลี้ยงได้เลี้ยงง่าย
ฮะ เลี้ยงง่ายเลี้ยงง่าย
นะฮะให้อาหารง่ายๆแต่อันเนี้ยผมบอกเลยว่าเท่าที่ที่หมอ
ครับผม อ่า
พาไปดูเนี่ยตัวเนี้ย
ครับ
ไม่มีนะ
ฮะไม่มีอันนี้ ที่ที่เราเคยไปถ่ายทำกันใช่ไหมครับ
ใช่
ก็จะเป็นอันนั้นจะเป็นงูเหลือมงูหลาม
อืม
ซึ่งเป็นงูพรบนี่แหละครับแต่ว่า
อืม
เป็นพรบที่อนุญาตให้เลี้ยงแต่อันนี้เป็นงูนำเข้าครับตัวนี้เป็นบอลไพทอน
ครับ
ซึ่งสีมัน
สีสีมันหายากว่าตรงไปดำตรงหัวแล้วก็หางเลย
ใช่
ไม่มีตรงกลางเป็นสีเลย
ไม่มี ขาวปลอดเลย
ถือว่าหายาก
หายาก
อืม
คืองูพวกนี้มันเกิดจากการเพาะพันธุ์นะครับ
ครับ
พอบรีดเนี่ยยิ่งมันได้สีที่แปลก
อืม
หรือบางทีมันแบ่งเป็นวรรคเป็นตอนสวยงามเนี่ย
อืม อืม
ก็จะมีการเรียกเป็นหมอบใหม่
อ๋อจริงๆอ่ะผมบอกตรงนะผมถ้าผมรู้
<laughs>
ถ้าผมรู้ว่ามันอยู่ข้างๆผมผมจะไม่มายืนตรงนี้
ฮะ
นี่อะไร
งูหลามฮะแต่ตัวนี้ตัวใหญ่จริงๆฮะ
ตัวใหญ่มากนะเนี่ย
พี่หอยอยากเล่นไหมฮะ
ไม่เป็นไรฮะ
ไม่เป็นไรนะฮะ
เห็นเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยตอนนี้กำลังตาฝ้าตาฟาง
อ่า
มันเป็นอะไรฮะ
ตอนนี้มันเข้าคราบครับ
เขาเรียกเข้าเข้าคาบคืออะไรฮะ
เข้าคราบเข้าคราบก็คือมันเริ่มผัดผิวเซลล์
อืม
ของตัวเองก็คือกำลังมีการยกตัวของผิวหนังขึ้น
อืม
ก็จะทำให้สีของของ ร่างกายเนี่ยสีของผิวหนังเนี่ย
อืม
ดูทึบๆฮะเพราะว่าเดี๋ยวพอมันยกออกลอกออกเนี่ยสีมันก็จะสดใส
อืม เอาตรงนะ
อ่า
ค่อนข้างน่าเกรงขาม
<laughs> ดูน่าเกรงใจ
น่าเกรงใจไม่อยากไปเล่นเขาตอนนี้ตาเขาฝ้าฟางแต่ไปดูในนั้นผมเห็นผมเห็นมีทั้งงูทั้งอะไรเยอะแยะไปไป
<laughs> จริงไปไปดูกัน
ไปไป นี่คืออะไรหมอ
อันนี้เป็น Western Hognose ครับ จริงๆก็เราจะเรียกสั้นๆกัน Hognose ก็คือมันเป็นงูชนิดพันธุ์หนึ่งที่เป็นสายพันธุ์ใกล้เคียงที่สุดกับงูหางกระดิ่ง ใช่ครับ
แล้วมันมีพิษไหม
จริงๆมันก็สกุลเดียวกันเลย
มีพิษไหม
มีพิษแต่เขี้ยวหลังพิษพิษก็ไม่ได้รุนแรงอะไรครับพิษอ่อน
อ๋อเลยมาเป็นสัตว์เลี้ยงได้
ใช่ครับ
น้องน้อง ยกยก
<laughs> ยกให้ดูหน่อยสิอะไรอย่างเงี้ย
ยกให้ดู มันเหมือนตุ๊กแก
ถ้ามันกัดแล้วพี่หอยไม่ปล่อยให้มันเคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวไปจนถึงเคี้ยวหลัง
ฮะ ก็ มันไม่ถึงเขี้ยวข้างหลังมันไง
อ๋อมันไม่ถึงเขี้ยวข้างหลังมันใช่ไหม
ครับผม แล้วมันก็ไม่ได้ก้าวร้าวด้วย
ไม่ก้าวร้าวเหรอฮะ
ครับไม่ก้าวร้าวครับ
เออมันเหมือนงูหาง
เห็นไหมมันพยายามจะอ่า
อ่า
น่ารักอยู่ฮะน่ารักอยู่
มันงับไหมไม่งับ
ไม่งับไม่งับพวกนี้เลี้ยงโตขึ้นมาแล้วก็
จับ นิ่มนะ
ไม่ดื้อแล้วด้วย
เออ
ฮะ
เฮ้ย มาแล้วมาแล้ว
<laughs>
มันจะฉกไหมมันจะฉกไหม
ไม่ไม่ไม่
มันไม่ใช่นิสัยมันไม่ใช่งูนิสัยแบบนั้น
พวกพวกนี้มันเชื่องอยู่แล้วครับพี่อ๋อย
เฮ้ยแต่มันดู ความสวยงามของงูมัน
มันแบ๊วนะมันแบ๊วนะ
เออมันเหมือนมันเหมือนคิตตี้อ่ะเอาเอาถ้าเปรียบเสมือนตัวการ์ตูนก็คือคิตตี้ที่แบบ
<laughs>
มันดูสวยงามมากเลยอ่ะพี่พี่ช่วยยกตัวสีส้มให้ดูหน่อยเลยฮะ ผมว่ามันมันสวยงาม
อันนี้เป็น albino ฮะ
อาบริโน่ตาแดง
ครับผม ตาแดง
ไอ
แต่ไม่ขาวปอดไปทั้งตัวนะฮะอันนี้ตาแดงก็ส้มๆตัว
้ จ้าอุ้ยอันนี้สวย สวย
ผิวหนังก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มก็ตรงข้ามกับสีธรรมดาของเขา
โอ้ยอันนี้สวยผมไม่ค่อยผมไม่ค่อยเคยเห็น
ฮะ
สีนี้
ครับ
สีนี้ค่อนข้างเก่งมากคนไทยเก่งมากบรีดนะได้เก่งมาก
ครับ จริงๆก็มีส่วนหนึ่งก็มีนำเข้ามาด้วยครับผม
ดู
ฮะ
โอเค
ฮะ
นะฮะ
อ่าอุ้มได้พี่หอย
มันแล้วมันจะเลื้อยมันจะตกไหมอ่ะ
พี่หอยพยายามช้อนนะเพราะมันไม่มีขา อ่า
อ๋อ
มันไม่มีขามันก็กลัวตก อ่าช้อนคอมันนิดนึงครับครับผม
อ๋อ ช้อนคอ อ๋อเอ้ยเดี๋ยวนี้ผมไม่กลัวงูอ่ะเออ
อ่าเป็นไง
ผมผมผมเริ่มรู้สึกว่าผม
อยู่กับผมบ่อยไง
ใช่
ฮะ เจอจนชิน
อุ้ยแต่ โอ้โหแต่มัน
ไม่ชินก็ต้องชิน
ไม่ใช่ชินก็ต้องชินนะครับอันนี้
<laughs>
โอเคโอเค
อ่ามันจะกลัวหน่อย
นะครับสวยสวยงามนะฮะสวยงามสวยงาม
อ่า
แล้วแล้วสีนี้ก็สีแบบเป็นแบบสีงูเหลือมเลย
ครับ
นะฮะแต่อันนี้สวยอันนี้สวย
ฮะ อ่า
และอันนี้นะอุ้ยอันนี้เผือกเลยอันนี้เผือกเลย
อันนี้จะเรียกว่าอะไรดี
ถือว่า เรียกว่าอะไรน้อง
มันสีมันหมอบมันนะ
อ่า ตัวนี้
มันเป็นสีอะไร
มันเป็นสีมันเหมือน reverse อะพี่
อืม
อ๋อ reverse ก็คือตรงข้ามมันเลยฮะ
ครับผมนะฮะอันนี้สวยงามไม่ค่อยเห็น
ฮะ ใช่ครับ
อืม
ปกติ milk snake ที่เราเห็น
พวกนี้จะเป็นกลุ่มงูสี
งูสีใช่ไหมฮะ
ครับเขาเรียกงูสีก็จะมี king snake corn snake milk snake ฮะ
อืม แต่คราวนี้ตัวเนี้ย
ฮะ
ก็ไม่เคยเห็น
ไม่
<laughs> ตัวนี้ เขาอยู่การไฟฟ้าหรือไง
อันนี้ milk snake milk snake ฮะ
เขาเขาถึงเออคือเหมือนการไฟฟ้า
ฮะแดงดำฮะ
เขาหลับอยู่อะฮะ
ฮะ
จะโชว์ตัวหน่อยได้ไหมฮะ
<laughs> ตัวนี้ไม่ค่อยนิ่งใช่ไหม
เออ ไม่ค่อยนิ่งใช่ไหมฮะมันจะมันจะมันจะเลื้อยเยอะใช่ไหม
ฮะอาจจะซัดได้ฮะ <laughs> อาจจะงับพี่หอยสักคำหนึ่ง
โอ้ไม่เป็นไร นะฮะ อาจจะงับในคำหนึ่งอร่อยอร่อยงับโบ๊ะแสดงเพราะฉะนั้นให้มันอยู่อย่างนี้แหละ
<laughs> ฮะ ฮะ
อย่าอย่านี่เขาแสดงว่ารู้นิสัยเขา
ใช่
รู้นิสัยว่า
คนเลี้ยงต้องรู้นิสัยครับพี่หอย
รู้นิสัยว่ามันไม่นิ่ง
อ่าใช่
มันไม่นิ่ง
อ่า
อ่ะตัวนี้นิ่งไหมตัวนี้นิ่งไหม
อ่า
คุณหมอ
ตัวนี้
ไม่น่านิ่งเหมือนกัน
ไม่ต้องต้องถามคนเลี้ยงแล้วแหละ
ตามันมอง คนเลี้ยงนิ่งไหมหน้าหน้านิ่งไหม
ตัวนี้ค่อนข้างนิ่งไหม ไม่นะ
จัดก็นิ่งใช่ไหมแต่มันคือคืออะไรคืออะไรตัวนี้
งู corn snake ฮะ
เป็น corn corn snake
อ่า
โอ้โหสวยเดี๋ยวนี้ผมว่าแฟชั่นงูอ่ะ
ใช่มันมันมันเทรนด์มันเปลี่ยนไปโดยที่มันก็มีความหลากหลายของสีมากขึ้นนะครับ
อืมอืม
ครับผม
โอ้โห
มันก็เลยดูน่าเลี้ยงมาสีมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดละ
ครับไม่น่ากลัวมันออกเป็นลูกกวาดแล้วคราวนี้
ใช่ใช่เนี่ยตัวนี้
นี่นี่
อ่า
ผมบอกเลยมันเหมือนรองเท้า มันมันเหมือนรองแบบรองเท้าสวยๆอะรองเท้าไนกี้ที่แบบเป็นรุ่นดีๆ
อ่า อ่า
คือมันมันเป็นขาวและเหลืองแถบนี
อ่าลายมันก็ทำให้มันดูน่าสนใจยิ่งขึ้น
่ นี่เปิดนี่มีมือมีมือสาวคนหนึ่งเปิดมาแล้วเป็น
อ่า
albino ด้วยไหมสีตามันแดงไหม
ตัวนี้ไม่เรียกไอเป็น albino ไหม
ตัวนี้เป็น albino albino California king snake ค่ะ
โอเคอันนี้เป็น albino นะ
อืม albino
เออตาแดงตาแดงตาแดง
ตาแดงฮะ
ฮะ
คือคืออันนี้ไม่เคยเห็น
ฮะ
ทำไมนี่เขาเขา breed อะไรกับอะไรทำไมมันถึงถึงตรงตรงกลางมันถึงเป็นสีเหลืองอย่างนี้
จริงๆมันเป็น
มันเป็น
พอพอมันเป็น albino เนี่ยจริงๆแนวเส้นกลางตัวสีมันก็ลดรูปลง
อืม
อ่าจากสีเข้มๆก็กลายเป็นสี
มันเกิด
อืม
เหลืองๆอ่าส่วนสีที่อ่อนอยู่แล้วก็กลายเป็นสีขาวไปเลย
มันมันต้องเริ่มมาจากไอตัวธรรมดาก่อน
ใช่
อันนี้
ครับ
นี่นี่มาไอตัวนี้จริงๆมาจากตัวนี้ก่อน
คือสีอาคาลิสีธรรมดาอ่า
อ่า
มาจากตัวนี้ก่อน
ครับ
นะจากตัวนี้ก่อนเสร็จแล้ว breed breed มาเสร็จแล้วปั๊บตายตายมาเป็นอย่างนี้ได้ยังไง
ครับ
ว้า
บางงูบางชนิดก็คือ breed จนมัน patternless เลยไม่มีลายเลย
ไม่เหลือลายเลย
ใช่ครับ
อันนี้ถือว่าตื่นตาตื่นใจมาก
ครับครับ
ตื่นตาตื่นใจมากโหในงานนี้ผมบอกได้เลยว่ามาเยอะเหมือนกันนะ
เยอะอ่ะเนี่ยเรานี่เราเดินแค่มุมเดียวนะ
มุมเดียวฮะผมเห็นแล้ว
ฮะ ฮะ
นี่อีกตัวหนึ่งที่ผมชอบสีคือตัวนี้
ฮะ
เทยาริ
เป็นอะไรนะฮะ
เทยาริ king snake ค่ะพี่หอย
เทเทเทยาลิ
อ๋อ เคยาริ
ค่ะ ไม่ได้เทริยา
ชื่อเหมือนญี่ปุ่น
ไม่ได้เทริยากินะพี่
เออไม่ใช่ใช่ไหมไม่ใช่เทริยากิ บ้าบอคอหอยพอก
เออ <laughs>
โอ้โหเยอะนะ
มันหลากหลายจริงๆไง
มันหลากหลายฮะอันดียิ่งแล้วใหญ่อันนี้อะไร
ฮะ เออสีสวย
เทยาริเหมือนกัน
ฮะมา
อันนี้อะไรพี่
albino เทยาริ
อันนี้ อันนี้เรานายกสมาคมมาเองเลย
อาจารย์ นายกสมาคมฮะ
ฮะนายกสมาคมคุณป้าฮะพี่เก๋าฮะ
ไอตัวเนี้ยมันมายังไงฮะ
อ๋อตัวนี้เป็น albino เทยาริ
อืม
king snake เทยารินี่ไม่ใช่เทริยากินะ
เออไม่ใช่นะ
เทยาริภาษาเม็กซิกันแปล
<laughs>
เดี๋ยวพัดซัดเดี๋ยวพัดซัดซะเลย
ว่า variable เดี๋ยวก็อร่อยซะหรอกใช่ไหม
เดี๋ยวเออเดี๋ยวเอาตะเกียบตะเกียบมาคีบซะดิ
เทเทยาริเนี่ยเม็กซิกันแปลว่า variable
อื
อ้าว
อ๋อปรากฏว่า
ม
variable
variable นี่ก็คือว่าความหลากหลาย
ครับ
อ่า
ในในครอกเดียวกันเนี่ยลูกของมันออกมายังไม่เหมือนกันเลยเช่น
ครับ
อืม
อย่างสมมติตัวนี้กับตัวนี้อาจจะเป็นครอกเดียวกันก็ได้
ข้อเดียวกัน
อืม
เพียงแต่มันไม่เหมือน
อืม
ไม่เหมือน
ลายมันจะไม่เหมือนกันคือปกติแล้วในกลุ่มงูสีเนี่ยลูกออกมาเนี่ย
ครับผม
ถ้าไม่ใช่ เป็นการ crossover แบบที่จะเป็น albino หรือไม่ albino ส่วนใหญ่จะเหมือนกัน
อ่ะ ครับ
อืม
แต่อันนี้ออกมา สีและแต้มลายจะไม่เหมือนกันนี่คือที่มาของชื่อเขา
โอ้โหมัน โอ้โหนะฮะหลากหลายคนที่ชอบงูหรือเลี้ยงงูผมว่าตอนนี้มันมันไม่มี
อื ม
limit แล้วล่ะ
ใช่มันไปไกลมาก
คือตอนนี้คนไทย คนไทย breed ซะจนโอ้โห
ที่สำคัญพวกนี้เกิดในไทยหมดเลยนะ
ใช่ใช่
พวกนี้เกิดในไทยหมดเลย
ผมก็ว่าอย่างนั้นนะฮะแต่ตอนนี้ก็อันนี้ก็แบบเห็นแล้วแบบโอ้โห
ball python
อันนี้อันนี้เห็นประจำบอลไพทอน
เก่งอันนี้เก่ง ประจำเก่งเลย
ฮะ
นะฮะแต่ไอตัวนี้ มันเหมือนมันผิด ผิด
เป็นลายด่าง
ผิดอะไรหรือเปล่าฮะมันเป็น
คือตัวนี้จะโดดเด่นเลยคือผมผมจะชอบงู
อ่า อ่า
ลายด่างเขาเรียก piebald
อ่า
ไพบอลนะฮะ
piebald คือ piebald นี่ม้านี่เป็นสัตว์แรกที่ถูกใช้ศัพท์คำว่า piebald
ครับ ครับ
อ่า
ก็คือม้าลายด่างแต่นี่คือลายด่างมันคล้ายเหมือนม้าลายด่างก็เรียกว่า piebald
โอ้โห
ครับ
มัน
ปกติแล้วตอนนี้เราจะเราพัฒนาไม่ใช่แค่ตรงนี้เป็นสีธรรมชาติคือเราพัฒนาสีแต้มให้แตกต่างกันไป
เหรอฮะ
ถ้าโชว์ข้างหน้าเนี่ยแต้มลายเป็นสีดำ
อ่า
อืม
ที่เรียกว่า panda pied
ใช่เมื่อกี้เมื่อกี้ดูแล้วค
อ่า
อ่าครับผมไอ้สองตัวนี้ก็ไม่เหมือนกัน
รับผม
โอ
อ่า
แต้มลายก็ไม่เหมือนกัน
้ย
พี่หอยเดี๋ยวนะขออนุญาต
สวยมากสวยมากอ่า
ตรงนี้นะครับจะโดน
อ่าฆ่าเชื้อ
ต้องต้อง
คือคือ
ด้วย
ฆ่าเชื้อ
งูกลุ่มนี้นะพี่หอยผมมักจะบอก
ครับ
เสมอว่ามันโง่กว่าที่เราคิด
เหรอ
มันโง่กว่าที่เราคิดเพราะว่า
ผมผมจะไม่ตกใจนะผมจะไม่ตกใจ
เวลา เวลามันตกใจแทนที่มันจะฉกกัด
อืม
มันจะขดตัวเป็นลูกกลมๆ
อ่
อ๋อ
เพราะมันเชื่อ
า
ใช่
ว่าถ้าถ้ามันไม่เห็นเราเราก็คงไม่เห็นมันมันเชื่ออย่างเงี้ยมันก็ขดตัวเป็นลูกกลมๆแค่นั้นเอง
ครับ
ใช่
มันจะไม่ฉกกัดอะไรพวกเนี้ยครับ
โอ้ อะอะไรนะฮะ
ห้อยคอไหมฮะ
ลองห้อยอย่างนี้มันจะฉกข้างหลังคุณนะสิ
<laughs>
<laughs> เฮ้ยแต่มันสวยงามมากพี่คือคือมันเป็นลายด่าง
ส่วนใหญ่คนจะชอบงูลายด่าง
มันมันมันเรียกลายด่างได้ใช่ไหมฮะ
ลายด่าง
ใช่
ลายด่างแล้วมันก็เดี๋ยวตอนนี้ก็คือ มันลายด่าง
ลวดลายสีสันของส่วนที่มีสีก็จะเปลี่ยนไปได้อีก
ตรงเนี้ยเปลี่ยนไป
พี่หอยคะขออนุญาต
มีความหลากหลาย
ครับ ต้องต้องทีต้องทีละอันเพราะเดี๋ยวผมจะตกใจนี้แล้วผมปล่อยอันนี้ไง
<laughs>
เอออันนี้เพื่อความปลอดภัยฮะเพราะว่าถ้าทางจะแพงตัวเท่าไหร่เนี่ยตัวเท่าไหร่พี่เก๋า
เออ
ประมาณเจ็ดหมื่น
เจ็ดหมื่นนะเอาเอาวางไว้ก่อนเพราะว่าถ้าตัวนี้มันมาจึ๊กจึ๊กตรงนี้ผมปล่อยงูไปงูตกนะฮะโอ้ยตายแล้วอันอันนี้อันนี้อันนี้เขาฉกไหม
เจ็ดหมื่นนะฮะ อ่าเดี๋ยวปล่อยตัวนี้ ถ้าเจ็ดหมื่นนะฮะ
แล้วงูลายด่าง
อันนี้
อันนี้
อัน
จะแพง
เชื่องเชื่อง
นี้ไม่ฉก
งูนี่
ตัวนี้นิ่งมากนี่ขนาด
งูลายด่างส่วนใหญ่แพงนะ
ใช่
นิ่งมากนะฮะเนี่ย
ครับ
นี่ขนาดนิ่งมากถ้าคนถ้าคนชอบ
ตัวนี้มันเป็น ไฟไฟเลี้ยวผ่านพาย
ไปไทย
นั่นไงนั่นไงนั่นไงกูบอกแล้วบอกไม่ฉก
ที่สองเลี้ยวผ่าน
ท่านนายกสมาคมฮะเขาโกหกผมหรือเปล่าเนี่ยเขาไม่ฉก
โอ้ถ้าฉกผมให้ฟรีเลย
ไอ้ฉกให้ฟรี
ถ้าฉกให้ฟรี
ฮะ
ให้เซรุ่มฟรีใช่ไหมฮะ
เลย
ไม่ฮะให้มันฉกไว้อย่างนั้นนะฮะแล้วก็กลับไปทั้งอย่างนั้นนะครับ
เอาวะอ๋อ ฉกไม่ได้ฉกมาฉกกระโปงแง่
ฮะ <laughs>
นะฮะจริงๆแล้ว ถ้าเป็นเมื่อสองปีที่แล้ว
ฮะ
ผมบอกเลยว่าผมฉี่แตกตรงนี้แล้วแต่พอทำแล้วได้ใกล้ชิดหมอวี
อ่าฮะ
ฮะ
ผมเริ่ม
คุณหมอวีก็มีเยอะนะ
ไงคุ้นเคย
ผม คุ้นเคยเหมือนเหมือนได้เล่นอะไรแบบว่า
ฮะไม่คุ้นก็ต้องคุ้น
อ่านี
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยว่สักพักก็นิ่งแล้วพี่
นิ่งหมายถึงหมายถึงงู
พี่อะรัดคอพี่
เลยพี่
ไม่ใช่งูนิ่งนะ
ตัวนี้นิ่งมาก
คนโดนรัดนิ่ง
เขานิ่งแต่จริงๆแล้วอันนี้คือนิสัยของเขา
ฮะ ฮะ
ที่เขาอยากแค่นี้
อืม
เขาพอเขาร่างกายตรงตัวเขาได้แตะอะไรบางอย่างเขาก็ไม่ดิ้นละ
เขารู้สึกมั่นคง
เออแต่ผมไม่ค่อยรู้สึกมั่นคงเท่าไหร่แต่ก็ไม่ได้รู้สึก
ใช่ไหมฮะคนคนคล้องคอไม่มั่นคง
ไม่ไม่รู้สึกเท่าไหร่
ยิ่งตอนนี้นะคืออากาศข้างนอกเย็น
อ่
อ่า
แล้วตัวพี่หอยเนี่ยอุ่นเหมือน
า อุ่นเขา
อ่า
heat pad เลยเขา
ชอบ
อ่าโอ้
ชอบเพราะวงนี้พื้นฐานมาจากแอฟริกาเป็นงูที่ชอบอากาศอบอุ่นเพราะตัวพี่หอยมีความอบอุ่น
ครับ อืม ครับผมไม่
เหมือนสาวๆไง
อุ้ยเป็นคนอบอุ่นนะเนี่ยเราอ่ะ
ว่าแต่โอ้โหพี่หอยเป็นคนอบอุ่น
น่าจะเป็นอย่างนั้นผมเป็นคนอบอุ่น
<laughs> เออ
ผมเป็นคนอบอุ่นมาก
สาวๆมาเจอโอ้พี่หอย
ฮะ
แต่ไม่เห็นผู้หญิงคนไหนจะมารัดคอผมแบบนี้นะ
อบอุ่นอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ทั้งนั้นที่ผมอบอุ่น
ชอบใช่ไหมฮะ
ใช่ฮะอุ้ยเพลินเลยฮะเพลินเลย
อ่า อ่า
โอเค เดินเดินไปด้วยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูทำหายนะ
เอาไปเลยไหม
ได้
ใช่
อันนี้ signature ครับ
ใช่
signature ของฟาร์มเลย
ของของฟาร์มเลยครับใช่
อืม
อืม
เป็นฟาร์มแรกและฟาร์มเดียว
ฮะ
และตอนนี้ก็ฟาร์มเดียวในประเทศไทยครับ
โอ้ย
ครับนี่เป็นไงเอ้ย
เป็นตัวที่ส่งออกต่างประเทศเยอะเยอะครับ
เฮ้ย
ใช่
เฮ้ยสีทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะ
อ่า
เขาเรียกว่า blue white tree frog ครับ
นี่คือ signature ของฟาร์มคุณ
ใช่ครับใช่ใช่ลองจับครับลองจับ
แล้วหน้าตามันน่ารักด้วยนะพี่หอยอ่า
มันมันจะนิ่ม
คุณหมอฮะ
ฮะ
ไปเรียกแฮร์รี่พอตเตอร์มา
อ่า
สัตว์เลี้ยงของเขาอยู่นี่ <laughs> ใช่ไหมอันนี้คือสัตว์เลี้ยงของแฮร์รี่พอตเตอร์
ใช่ ผมว่าความนิยมที่เริ่มขึ้นน่ะน่าจะมาจากหนังแฮร์รี่พอตเตอร์
มันคืออะไรฮะ
ก็จะ handle ได้ง่ายขึ้น
อืมเฮ้ยเอ้ยเออ
ลุกนะลุกนะ
มันมีหงุดหงิดหงุดหงิดนิดนึง
เอออุ้ย อืมโอ้โหดูวงปีกฮะ
ดูวงปีกดูวงปีก อย่างใหญ่อะฮะ
โอ้ยน้องโอ้โหน้องถือดีเลยเออดีมากดีมาก